สวัสดีครับ เรามีโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ สำหรับ servo motor ตัวนี้ก็คืออที่ขับแกน XY ผมมีตัว HCFA อ่ะกล้องซูมใกล้ๆครับ ตัวนี้ สี่ร้อย วัตต์นะครับ มี สี่ร้อย วัตต์ มี สองร้อย วัตต์ ตัวนี้อาจจะเป็น สองร้อยอ่าสี่ร้อย วัตต์ แต่ HCFA วันนี้นะครับ ผมมีโปรโมชั่น นะครับผมสี่อ่าสองร้อย วัตต์ ราคาทั้งเซ็ตนะครับ มีสายไฟสาย encoder มี driver เรียบร้อยนะครับ สองร้อย วัตต์ รับไปเลยครับ หมื่นสามพันแปดร้อย บาทสาย สาม เมตรนะครับ สี่ร้อย วัตต์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทครับผม ลองดูครับ ราคาถูกคุณภาพดีทำงานได้สะดวก แน่นอนแม่นยำครับผม ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ ทำงานเหมือน servo ทั่วไปอันนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ โอเคแหละ เป็นงานสำหรับมอเตอร์ที่ ราคาถูกสำหรับ เอส เอ็ม อี บ้านเราติดปัญหาเรื่องราคาทำงานแบบไหน controller แบบไหนผมลองมาหมดแล้วนะครับ งานตรงนี้ ทดลองทดสอบกัน มาทั้งเครื่องจักรที่เป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่เครื่องจักรงาน ตัวขนาดเล็กงาน automation ต่างๆนะครับ ราคาดีแล้วก็คุณภาพโอเค อย่าลืมครับ ติดต่อสอบถามมาที่ แอดไลน์ Thaisupport หรือ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สอง หก แปด เจ็ด เจ็ด